เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนเขตเทศบาลนครแม่สอด ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำคณะพุทธศาสนิกชนชาวไทยร่วมทำบุญพิธีบรรจุหัวใจพระเจดีย์ซอยตอเมียดจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา เทศบาลตำบลพบพระร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากจัดโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลพบพระ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันกรวรรณนาแก้วค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดโดยนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองงานจัดการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุประกอบด้วยชุมชนบ้านเหนือสามัคคีชุมชนดอนชัยชุมชนร่วมแรงและชุมชนแม่สอดวิลล่าซึ่งผลการเลือกตั้งหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยมีผู้ลงสมัครจำนวนสามคนคือหมายเลขหนึ่งนางสุจินต์ฤทธิ์ดำรงการได้คะแนนเจ็ดสิบสามคะแนนหมายเลขสองร้อยตำรวจตรีสุรสิทธิ์เอมหฤทัยได้คะแนนห้าคะแนน และหมายเลขสามนายผินเครือหมูได้คะแนนหนึ่งคะแนน ชุมชนบ้านเหนือสามัคคีมีผู้สนใจลงสมัครจำนวนสองคนหมายเลขหนึ่งนางเรือนมูลบุญมากได้คะแนนสี่สิบสี่คะแนนและหมายเลขสองนายจันวันบุญมากได้คะแนนห้าคะแนน ชุมชนร่วมแรงมีผู้สนใจลงสมัครจำนวนสามคนหมายเลขหนึ่งนางอรวรรณปันทะได้คะแนนยี่สิบสองคะแนนหมายเลขสองนายอ้วนศรีจ้าแปงได้คะแนนสามสิบคะแนนหมายเลขสามนางสิริพรชมพูรักษ์ได้คะแนนเก้าคะแนนส่วนทางชุมชนแม่สอดวิลล่าต้องทำการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเนื่องจากมีผู้มาเลือกตั้งจำนวนไม่ถึงเกณฑ์การเลือกตั้งตามที่กำหนดซึ่งจะทำการแจ้งให้ทราบต่อไป
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมคณะเดินทางร่วมทำบุญพิธีบรรจุหัวใจพระธาตุเจดีย์ซอยต่อเมียดจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาค่ะ
วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นำหัวหน้าส่วนราชการและนักธุรกิจในพื้นที่ เดินทางไปร่วมทำบุญสานสัมพันธ์สองแผ่นดิน ถวายเป็นพุทธบูชา ก่อสร้างเจดีย์ในงานบรรจุหัวใจพระเจดีย์ซอยดอเมียดที่จังหวัดเมียวดีสหภาพเมียนมา ในการนี้นายหลิวโกอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี นายคินหม่องซ้อ นายอำเภอเมืองเมียวดี นางมะตินติน หอการค้าจังหวัดเมียวดี ร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าว นายอูซ่องมิน นายกรัฐกะเหรี่ยง และพุทธศาสนิกชนในจังหวัดเมียวดี ได้ร่วมการจัดงานและเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้โดยเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมส่วนราชการพื้นที่อำเภอแม่สอด นักธุรกิจในพื้นที่เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธี การก่อสร้างเจดีย์และการบรรจุหัวใจพระเจดีย์ซอยตอมเมียด อีกทั้งได้ร่วมใจกันทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่มีความคล้ายคลึงกันของทั้งสองแผ่นดินไทยและเมียนมา ตลอดจนเป็นการสานความสัมพันธ์อันดีของบ้านพี่เมืองน้องแม่สอดเมียวดี Sister City ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับพระเจดีย์ซอยต่อเมียดก่อสร้างขึ้นบนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส บริเวณเชิงเขาห่างจากตัวเมืองเมียวดีประมาณ แปด กิโลเมตร ทำให้องค์พระเจดีย์ดูเด่นสะดุดตา ก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยได้ทำการก่อสร้างมาแล้วถึง สี่ ปี เป็นพุทธสถานแบบผสมผสานและมีเอกลักษณ์ที่สร้างขึ้นคล้ายกับวัดชเวดากองในจังหวัดย่างกุ้ง เมืองหลวงของประเทศเมียนมา ทางนี้เพื่อเป็นพุทธสถานขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งประจำจังหวัดเมียวดี และเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับประชาชนทั้งสองฝั่งเมย ได้ร่วมกันทำบุญเพิ่มความเป็นสิริมงคล ในการนี้นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้นำคณะเดินชมพระเจดีย์พร้อมร่วมชักลอกกระเช้าบรรจุหัวใจพระเจดีย์สู่ยอดเจดีย์ร่วมกับคณะศรัทธาจังหวัดเมียวดี และยังได้มอบเงินสมทบทุนในการก่อสร้าง พร้อมกันนี้ยังได้มอบพระไพรีพินาศเป็นของที่ระลึกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีอีกด้วย สำหรับงานดังกล่าวทางจังหวัดเมียวดี ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวเมียนมา ร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชาโลก วันจันทร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
โรงพยาบาลระนองเดินทางมาศึกษาดูงานระบบบริการสุขภาพและสาธารณสุขชายแดนโรงพยาบาลแม่สอดค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมเพชรชมพู อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์จรัญ วิวัฒน์คุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด ผู้บริหารเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกันให้การต้อนรับ คณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจังหวัดระนอง ที่ได้เดินทางมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ด้านการบริหารจัดการ และการพัฒนาคุณภาพระบบบริการสุขภาพ การพัฒนาคุณภาพบริการตามมาตรฐาน เอช เอ ซึ่งเน้นความปลอดภัย ความพึงพอใจของผู้รับบริการ และการศึกษาดูงานด้านสาธารณสุขชายแดน ซึ่งคณะที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครั้งนี้ นำโดยนายแพทย์อธิศักดิ์ สุตันเมธ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระนอง และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระนองจำนวน หกสิบ คน
เรือนจำอำเภอแม่สอดจัดกิจกรรมฟังธรรมเทศนาและโปรดธรรมแก่ผู้ต้องขังภายในเรือนจำอำเภอแม่สอดค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา พระอาจารย์ศักดาโกสโล พระสงฆ์จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเจ้าสำนักสงฆ์พุทธวิหาร รัฐอินเดียนา สหรัฐเมียนมา เดินทางมาโปรดสัตว์ที่ชายแดนไทยเมียนมา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และได้เดินทางไปยังเรือนจำอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อเยี่ยมเยือนโปรดสัตว์ ซึ่งได้ทำการสวดมนต์ให้พรกับผู้ต้องขังภายในเรือนจำอำเภอแม่สอด พร้อมกับมอบสิ่งของเครื่องใช้ และแสดงธรรมเทศนาให้กับผู้ต้องขัง โดยมีนายประถมกองปก หัวหน้าฝ่ายควบคุมและรักษาการปฏิบัติหน้าที่แทนผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอแม่สอดให้การต้อนรับ นอกจากนี้พระอาจารย์ศักดาโกสโล ยังได้มอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังให้กับผู้ควบคุมเรือนจำ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ พระอาจารย์ศักดาโกสโล เจ้าสำนักสงฆ์พุทธวิหาร กล่าวกับผู้ต้องขังว่า อดีตแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันทำให้ดี อนาคตเป็นคนดีของสังคม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นกำแพงแก้วคุ้มครอง กับตัวเป็นคนดีกลับคืนสู่สังคมด้วย การเป็นคนดี การตกเป็นนักโทษ หรือเป็นผู้ต้องหาอาจจะเป็นเวรกรรม แต่ที่สุดเมื่อพ้นกรรมใดๆ ก็ไม่นำอดีตย้อนกลับ แต่ให้ทำความดีในวันนี้และพรุ่งนี้ ขอให้กำแพงแก้วคุ้มครองทุกๆคน
เทศบาลตำบลพบพระร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากจัดโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลพบพระค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสมบูรณ์ ตันกร นายกเทศมนตรีตำบลพบพระ พร้อมด้วยนายคำปัญญาคำ ผู้ใหญ่บ้านพบพระใต้ เปิดการอบรมโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลพบพระ โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ณ สำนักงานเทศบาลตำบลพบพระ โดยมีนายดวงจันทร์ปัญญารอง ประธานกองทุนเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ การจัดโครงการอบรมครั้งนี้ เพื่อเป็นการพัฒนากองทุนสวัสดิการชุมชนในระดับตำบล และกองทุนช่วยเหลือในเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เพื่อเป็นการบริหารจัดการร่วมกันด้านสวัสดิการชุมชนแก่สมาชิก และส่งเสริมพิจารณาช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ให้สมาชิกมีหลักประกันในการดำรงชีวิตได้ โดยได้รับเกียรติจากว่าที่พันตรีบุญทวงศ์เจริญผลิตผล นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานนโยบายและวิชาการ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก เป็นวิทยากรให้ความรู้ และแนะนำแก่สมาชิกกองทุน ในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกองทุน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการอบรมครั้งนี้กว่า แปดสิบ คน
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ